ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับลงแปลงนาของเกษตรกรที่เขาบอกว่าหมดความหวังอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังถ้าเป็นคนก็เหมือนกับสิ้นชีพสิ้นชีวิตไปแล้วขณะนี้ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่คือเกษตรกรที่ประสบเหตุตรงนี้และสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยนุชฟอร์ไลฟ์สวัสดีครับคุณพี่ครับชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเอื้อชูตระกูลครับ
พี่เอื้อชูตระกูลตรงนี้คือบ้าน
บ้านตำบลเทพมงคลอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่เป็นบุคคลที่ผมเอ่ยสั้นๆให้ฟังเมื่อสักครู่เพราะว่าได้นุชฟอร์ไลฟ์ดีๆจากนะฮะทางด้านของศูนย์กระจายสินค้านะครับคือช็อปอยู่แถวบางบัวทองนี่เองคือชื่อคุณ
พันนีโรจนะเบญจกุลค่ะ
ครับคุณพนีนะฮะ
เป็นผู้บริหารศูนย์ที่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับผมครับวันนี้ประกบมาคู่กับคุณพนีเลยไม่ใช่ใครที่ไหนฮะนี่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแห่งท้องนา
ค่ะ
นะเขาบอกว่าท้องนาอยู่ที่ไหนขุนชัยจะไปที่นั่น
ค่ะ ใช่แล้ว
<laughs> ขุนชัยทักทายหน่อย
สวัสดีครับ มาเจอกันอยู่เจอกันอยู่
ยังอยู่ฮะขุนชัยมา ขุนชัยมาปั๊บนี่นุชฟลายต้องมาทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองเลยทีนี้ขุนชัยผมถามเริ่มต้นเลยนะบอกว่าคุณพี่ครับมีที่นาอยู่ด้านหลังผมนี่กี่ไร่
แปลงนี้
ทั้งหมดเท่าไหร่
แปลงนี้สามสิบ สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สาม สามสิบเก้าไร่
สามสิบเก้าไร่
สามสิบเก้าไร่ใช้พันธุ์ข้าวอะไรฮะ
ปทุมธานีหนึ่ง
ปทุมธานีหนึ่ง
ข้าวหอมเรียกข้าวหอม
ข้าวหอมฮะ
เป็นข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งด้วย
ปทุมข้าวหอมปทุมเหรอคะ
ฮะ
นะ
ข้าวหอมปทุม
ทีนี้ต้องบอกคุณพี่ล่ะเหตุที่มันเกิดขึ้นกับต้นข้าวท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าภาพในอดีตเนี่ยมันย่ำแย่เหลือเกินถ้าเปรียบเป็นคนก็ตายหาไปเนี่ย
ตายแล้ว
ตายใช่ไหมคะ
ยังไงลองเล่าให้ฟัง
ต้อง ต้องเรียกคนถ้าเป็นคนก็เรียกสับเปลือ
สับเปลือ
เอาเลย
ถ้าเป็นข้าวต้องเรียกรถไถ
เออเตรียมขึ้นเมรุแล้ว
เตรียมแล้ว
ลองเล่าให้ฟังสิพี่
ไถกลบ
ก็
เตรียมไถกลบ
ที่เพี้ยที่ที่เพี้ยลงเนี่ย
เตรียมทิ้ง
อืม
เพราะว่าฉีดสารเคมีกันแล้วอะไรก็แล้วข้าวก็เหลืองอยู่งั้นเนี่ย
อืมอืม
ก็คงจะหมดหวังแล้วบอกกับแฟนว่าคงหมดหวังแล้วเราพอดีก็ฝนตกวันนั้นก็ไปนอนดูโทรทัศน์
อ่า
ก็เปิดไปเจอนุชฟอร์ไลฟ์
ครับ
อืม
ก็รีบจดเบอร์โทรไว้
ครับ
อืม
แล้วก็โทรไปถามที่ศูนย์บางบัวทองเขาบอกมีมี
อืม
กระทั่งว่ามือก็เข้าเฟือก
อ๋อมือเจ็บด้วย
มือเจ็บเข้าเฟือกด้วย
อืม เงินก็ไม่มีแล้วท่านผู้ชมฮะเพราะว่าหมดบ้านแล้ว
เงินก็หมด หมดแล้วสู้สู้หมดตัวแล้วเหลือทองอีกบาทหนึ่ง
และ
ค่ะ
เอาเหรอ
ก็เลยก็บอกกับแฟนบอกว่าเอางี้เอาทองไปจำนำสู้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
โอ้แบบได้ยินแล้วประทับใจมากเลย
ฮะ
ความหวังสุดท้ายเลยเนาะ
ว่าความหวัง
ความหวังสุดท้ายแล้ว
อืมนะในที่สุดก็ได้นุชฟลายมา
ก็ได้นุชฟอร์ไลฟ์มาสองขวด
ค่ะ
สองขวด
ฮะ
ขั้นแรกเลยเนี่ยคุณพี่แก้ปัญหาด้วยการทำยังไงฮะ
ขั้นแรกก่อนที่จะใช้นุชฟอร์ไลฟ์หรือเปล่าครับ
ครับผมใช่ฮะทำยังไง
ก็ ใช้ยาฉีดธรรมดา
ค่า
อืม
สารพัด
ค่าเพลียใช่ไหมคะ
ฆ่าเพลี้ยสารพัด
อืมเอาไม่อยู่
ฉีด เอาไม่อยู่เอา
หมดไปเท่าไหร่กันเนี่ยลุง
ก็หลายหมื่น
หลายหมื่นเป็นหมื่น
โอ้โห
หลักหมื่นครับ
เลยนะคะ
หลายหมื่น
หลักหมื่น
นะฮะ
ไม่ใช่หลักหมื่นหลายหมื่น
แล้ว
หลายหมื่น
หลายหมื่น
ฮะ
ฉีดเพี้ยอย่างเดียวหลาย
ฉีด
โอ้โห
หมื่น
เพี้ย
โอ้
นะ
ก็ อาทิตย์ฉีดสองครั้งอาทิตย์ฉีดสองครั้ง
คนจะตายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะดู
เพี้ยไม่ตายคน
คนตาย
คนจะตาย
คนตาย
โอ้โ
นะ
นะพอได้นุช
ห
ค่ะ
ฟอร์ไลฟ์มาอยู่กับมือแล้วทำยังไงฮะ
ก็ ฝนก็ตกอีกแหมใจก็อยากจะฉีด
อืม
ค่ะ
แล้วก็เราก็โอ้โหหาฝนก็ตก
อืม
แล้วก็มาพอฝนหายก็ให้ฉีดเลย
อืม
ค่ะ
อืม
พอฉีดได้สามวันไม่มาดูข้าวสามวันเลยไม่มาดูเลย
อืม
วันที่สี่มาอ้าว มาข้าวนี่ฟื้นแล้ว
อ้าว
หยุดหยุดหยุดจากเหลืองจาก
เหรอ
หยุดจากเหลือง
แดง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
พอหยุดก็รีบลงไปในนาแปลงข้าวเลยถอนต้นดู
โอ
ค่ะ
้
ลากออกถ้าลากออกมีหวัง
โอ
อืมอืมอืม
มีหวังฟื้นกลับมาทางเราก็พอได้สักอาทิตย์ให้
้
ฉีดอีกเที่ยวนึง
อื
อืม
ค่ะ
ม
แล้วเป็นไง
พอฉีดเที่ยวครั้นี้ก็เขียวฟื้นคืนกลับมา
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่คือเกือบแบบฝันนี่แบบหลังจากที่สลายไปแล้วนี่กลายเป็นจริงเลย
กลายเป็นจริงเลย
นะยังมีหวังที่ได้ทุนคืนอ่ะ
นะ
นะยิ้มออกไหม
ออก
ออกแล้วนะ
ค่ะ
ทีนี้นะครับต้องมาถามหน่อยว่าหลังจากมันฟื้นมาแล้วเนี่ยปริมาณเรื่องราวของรวงข้าวก็ดีคุณภาพของต้นข้าวณขณะนี้เป็นยังไงคุณพี่ลองดูเป็นยังไง
นะ พอใจมาก
พอใจมาก
เลยฮะ เม็ดข้าวเป็นไงรวงข้าวเป็นไงฮะ
รวงก็ พอดูได้เพราะว่าจะเอาอย่างที่ให้ใหญ่โตอย่างกับข้าวเขาสมบูรณ์มาแต่เล็กเลยไม่ได้
อืม
ก็เรียกว่าได้ทุนคืนกลับมาก็คงจะมีกำไรมั่งนิดหน่อย
แน่นอนล่ะ เออ
อืม
ดีกว่าเจ๊งอ่ะ
ดีกับเจ๊ง
นะแต่นั่นที่สุดก็คือว่านี่ดูปริมาณเรื่องราวของรวงข้าวเมล็ดข้าวสมบูรณ์ไหม
ฮะ สมบูรณ์สมบูรณ์เม็ดใหญ่
สมบูรณ์นะ เม็ดใหญ่เมล็ดแต่งรวงโต
เม็ดแข็ง นะ
เพิ่มเพิ่มน้ำนมเพิ่มน้ำหนักนะนี่ได้ราคาแน่นอน
นะ
นี่เข้ากี่วันแล้วคะเนี่ย
นี่ได้ร้อย ร้อยเจ็ดวัน
ครับแล้ว
ร้อยเจ็ดวัน
ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วสิ
ก็ประมาณวันที่เก้า
วันที่เก้า
อืมใกล้แล้วล่ะ
ใบยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
นะ ยังเขียวอะ
มันยังเขียว
อ่า
เพราะรวงมันสุกหมดแล้ว
อยู่เลย
โอ้
รวงสุกหมดแล้วด้วย
รวงเริ่มสุกแล้วเนี่ย
นี่นะ ท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องถามคุณพี่ละณขณะนี้โรคพืชที่มันเคยเกิดเนี่ยมันหายไปไหมหลังจากกินนุชฟอร์ไลฟ์แล้ว
หาย
หายเลยเหรอ
เพี้ยด้วยนะ
หาย
เพี้ยหายไปเลย
เพีย
เนี่ยหายไปเลยเหรอ
โอ
ฮะ
้
มันหาที่อยู่ไม่เจอแล้วตอนนี้
ไม่เจอ
อืมนี่อัน
แล้วแปลงข้างๆนะครับพี่อะแปลงข้างๆเขาถามว่าไงมั่งครับ
แปลงข้างๆเป็นไงบ้าง
ก็เขาถามผมว่าฉีดอะไรกัน
เออ แล้วพี่บอกเขาไง
เขาบอกก็ฉีดไปงั้นฉีดฉีดฉีดฟางให้มันเขียวกลับมา
น่าน่า
อ๋อ
ที่ฟังให้มันเขียวกับว่า
ก็เราไม่รู้จะตอบเขายังไงกันเนี่ยแบบเนี้ย
โอ
ค่ะ
เนี่ย
้
แห้งขาวแบบเนี้ย
เหรอฮะ
ตอนที่ฉีดจะเป็นลักษณะแห้งอย่างนี้เลย
เนี่ยลักษณะลักษณะนี้เลย
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ย
อืม
แล้วมั่นใจไหมครับตอนที่ฉีดไปเนี่ย
โอ้โหลูกน้องบอก รอวันปาฏิหาริย์ รอวันเดียว
รอวันปาฏิหาริย์
โอ้โห
ก็บอกแล้วขอสู้อีกอาทิตย์ถ้าไม่กลับมาก็อำลา
อืม
อืมพึ่งรถไถแล้ว
อืม คือรถไถ
พึ่งยันมาแล้ว
อันนี้ถามพี่จริงๆถามตอบจากใจเลยเป็นหนี้ไหม
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่หกแสน
อืม
คนลุกสู้เลยเป็นหนี้เพราะว่าไปใช้อะไรก็ไม่รู้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ ยาเหรอ
นั่นนะ
ไปหลงเชื่อเขาสิ
แต่มาเป็นแปลงนี้เยอะ
เหรอฮะ
นะ
ทีนี้
ฮะ
คุณพี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเนี่ยคิดว่าหนี้สินต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมันได้ผลผลิตงวดหน้ายิ่งจะดีกว่านี้เนี่ยมันจะช่วยปลดหนี้ได้ไหม
ก็คิดว่า
แปลงนี้
แปลงนี้เกี่ยวแปลงนี้กับที่เห็น
เมื่อตะกี้
แม่ตะกี้ก็
อ่า
หมด
คิดว่าแกปลดหนี้ได้
ปลดหมด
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 นุชฟอร์ไลฟ์จะปลดหนี้คุณชาย
นี่พวกนุชฟอร์ไลท์เลยอ่ะโอ้โ
หนี้
โอ้นะ
ห
ไม่ได้ปลดหนี้อย่างเดียวนะเนี่ย
โอ้ โอ้
ยังจะมีเงินเก็บอีกต่างหาก
นี่เห็นไหมนะครับนี่นี่คือเขาบอกว่ากำลังใจเกษตรกรกลับมาได้ไม่ต้องรอนโยบายอะไรจากใครแล้วครับเรามาช่วยตัวเองแล้วกับนุชฟอร์ไลฟ์เคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันเนาะเกษตรกรเนาะ
เพี้ยนี่ไม่มีใครช่วยเราได้พ้นจากเราช่วยตัวเราเองฝนฟ้าหามา
อืม
บอกกับแฟนบอกว่าเฮ้ยเหลือทองอีกบาทเอาไปจำเถอะ
อืม
ไปเถอะ
ค่ะ
เนี่ย
ที่จำดำทองไปซื้อเลยเหรอ
จำนำทองไปซื้อเลย
พี่กล้าเปิดเผยเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ปิดบัง
ไม่ปิดบัง
เนี่ย
เนี่ย
เพิ่งรู้เลยคะเนี่ยว่าว่าพี่เขาจำนำทองไปเรา
อ๋อเหรอฮะ เหรอ
โอ้โหจะเป็น
โอ้ ถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลเนี่ยเราเราเอ่อจะเสียใจมากเลยนะ
จะจะร้องไห้จริง เสียใจมาก
สภาพ
แต่เราดีใจว่าเขาประสบผลสำเร็จไง
ค่ะดีใจค่ะ
สภาพข้าวที่เขาถ่ายไว้ก่อนหน้านี้
อืมสภาพข้าวตอนก่อนที่ถ่าย
นะ
ตอนที่ถ่ายรูปไว้อะ
ก็เป็นยังไง
ที่ถ่ายไว้ให้
นั่นนะนะรูปแบบนั้นเลยนะ
เป็นยังไง
น่ะแบบนั้นเลยเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วพี่นกมาดูก็บอกเนี่ยดูแบบเนี้ย
ใบเหลือง
เขาเรียกว่าดิ้นรนไปเอานุชฟอร์ไลฟ์มาจนได้เพราะฉะนั้นเกษตรกรทั่วไทยนะถามว่ามั่นใจแล้วก็มาเรื่องราวของความเชื่อมั่นของนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมีอะไรจะบอกฝากเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศบ้างคุณพี่ครับ
ก็อยากให้หันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยถึงจะราคาสูงนิดก็ใช้น้อย และปลอดภัยต่อชีวิตพวกเรา
อืม อืมอืม ที่ใช้น้อยนี่กี่ซีซี
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้
โอ้
เหรอฮะ
ฮะ
โหค่ะ
ประหยัดกว่าไอ้ที่ใช้เดิมๆมาไหมถามหน่อย
ก็เดิมๆก็ เพี้ยลงอย่างนี้ก็ถังละขวด
เลยฮะ
ขวดหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่
โอ้โอ้โอ้
ขวดก็พันแปด
พันแปด
โอ้โห
แน่นอนเห็นไหมนะแล้วใช้สักกี่ขวดเราเนี่ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ก็บอกไม่ถูก
มันเยอะก็หลักหลักหลายหมื่นเหมือนกันเถอะ
นะฮะ
ของนุชฟอร์ไลท์ตกแล้วซีซีละ
สอง
บาทเก้าสิบสตางค์
บาทเก้าสิบ
บาทเก้าสิบตังค์
ครับ
มันคุ้มไหม
คุ้มฮะคุ้ม
ประหยัดไหม
ประหยัด
นี่นี่จากปากเกษตรกรเองเลยนะนะคุณบันนีมองยังไงเนี่ยเคสตรงนี้ประเด็นนี้
เราเราปลื้มมากปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจกับกับคุณพี่เอื้อด้วยเพราะว่าตอนที่แรกที่เรามาตอนที่จะฉีดนะคะ
อืม อืม อืม
มันเหลืองแบบเราก็เขียนดูแล้วว่าอุ้ยเหลืองขนาดนี้เนี่ยโอเคอ่ะเรามั่นใจกับผลิตภัณฑ์มันต้องช่วยมันต้องช่วยพี่เขาได้อะค่ะ
อืมนะ
แล้วความมั่นใจมันก็กลับคืนมาร้อยเปอร์เซ็นต์